สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดสูงแรก by จ๊าบนะครับ เอาประจำค่ำคืนนี้นะครับ วันอังคารที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ปี หกห้า นะครับ วันนี้ก็มีบอลหลายรายการเหลือเกินนะครับ อย่างเช่นคาราบาวคัพนะฮะ บุนเดสลิก้าก็มีนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ แต่ว่าผมวันนี้ผมจะไปวิเคราะห์ที่ นะครับ รายการบุนเดสลิก้าสองดีกว่านะครับ ของเยอรมันนะครับ แล้วในรอบเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ระหว่างทีมพาราบอลและก็อาร์เมเนียเบลาฟิลนะครับ ทีมอันดับสี่เจอทีมอันดับที่สิบแปดนะครับ จากข้อมูลและสถิตินะครับ แอร์เมเนียเบลาฟิลเคยชนะไป สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เคยเสมอกัน สองสอง แล้วก็เคยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบแปด สิบเก้า นะฮะ สถิติย้อนหลังนะครับ สกอร์สูงหนึ่งนัด สกอร์ต่ำสองนัด แล้วก็มีครึ่งแรกสองนัดนะครับจากสามนัดล่าสุดนะครับ ส่วนผลงานของพาราบอลนะฮะ ก็เพิ่งไปแพ้นะครับ ไฮเดมเฮลมา ศูนย์สาม แล้วก็แพ้ ฮัมบูร์ก สองสาม แล้วก็เสมอกับไอทรัคบาวสควายนะฮะ ศูนย์ศูนย์ นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรกสองนัดนะครับ สกอร์สูงสองนัดด้วยนะครับ อ่า ส่วน อาร์เมเนียเบลาเฟลนะฮะ ก็ เพิ่งไปแพ้นะครับ ไกเซอร์สลาวเทน สองสาม แล้วก็ แพ้กอเทลเฟิร์สนะครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะซังโพลี สองศูนย์ นะครับ ก็สกอร์สูงหนึ่งนัด สกอร์ต่ำสองนัด แล้วก็ ครึ่งแรกนะครับ มีแค่หนึ่งนัดนะครับ รู้สึกว่าทั้งสองทีมนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทั้งสองทีมเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับ อย่างพาราบอนนะฮะจะเป็นทีมต่อนะครับ ต่อที่หนึ่งลูกนะครับ ราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าห้า ราคาน้ำนี่ก็ ก็โอเคนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ย มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับ หนึ่งประตูนะครับ ราคาพูนะคะ ราคาพูก็เจ้าบ้าน หนึ่งจุดห้าเจ็ด แล้วก็ทีมเยือน ห้าจุดสองห้า นะครับ แบบนี้มีโอกาสที่ ทีมเจ้าบ้านอย่างพาราบอนเนี่ย พาเดอร์บอนนะครับ มีโอกาสที่จะชนะเป็นอย่างมากนะครับ ราคาโซนต่ำเกมนะครับ ตอนนี้ก็ไหลขึ้นนะครับ จากสามลูกนะฮะ เป็นสามลูกควบนะครับ มีโอกาสนะครับ อ่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ย ราคาฝั่งสูงนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ฝั่งต่ำ มีโอกาสแบบนี้ ถ้ามันไหลขึ้นแบบนี้ แต่ว่าราคาน้ำมันสวนกันนะฮะ มีโอกาสที่จะไม่เกินนะครับ น่าจะอยู่ประมาณที่สามลูกนะฮะ เกมนี้น่าจะ น่าจะมีประตูแค่สามลูกนะครับ อ่า ส่วนในครึ่งแรกนะฮะ คาดว่าจะมีหนึ่งประตูนะฮะ เป็นอย่างน้อย เพราะว่า สถิติทั้งสองทีมเนี่ย ชอบมีประตูในครึ่งแรกนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ คาดว่าน่าจะ มีหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อย อาจจะมีลุ้นลูกสองนะครับ สรุปสรุปว่าสกอร์นะครับสกอร์รวมน่าจะอยู่ที่สามลูก มีครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับ เอส ซี พาราบอลเนี่ย พาเดอร์บอลเนี่ยน่าจะชนะแน่นอนนะครับวันนี้ อาอาจจะชนะที่หนึ่งลูกหรือสองลูกนะครับสกอร์ที่คาดไว้นะฮะคาดว่าจะอยู่ที่ สองศูนย์ อ่า สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะครับ ไม่ สองศูนย์ ก็ สามหนึ่ง นะครับสกอร์ที่ผมคาดไว้นะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับอ่าสุดท้ายส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม วี พี นะฮะก็สามารถแอดไลน์นะคอมเมนต์เพื่อขอเข้ากลุ่ม วี พี ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้ครับสวัสดีครับ